MHESI NEWS สรุปข่าวเด่น อว ประจำสัปดาห์มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว หนุนอาหารพื้นถิ่นอีสานและอาหารฟังก์ชันใน สาม จังหวัด ชัยภูมิ มหาสารคาม และจังหวัดเลยสู่เวทีโลก พร้อมมอบรางวัล Product Champion ดันเทคโนโลยีฉายรังสี ยกระดับความปลอดภัย เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับชุมชน โดยกิจกรรมนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟังก์ชัน ด้วยการฉายรังสีอาหาร พัฒนาอาหารพื้นถิ่นสู่มาตรฐานสากล เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจชุมชนด้วยเทคโนโลยีฉายรังสี โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะคะ ก็ได้ชี้ว่าประเทศไทยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านวัตถุดิบและอาหาร โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ อาหารพื้นถิ่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังคงสืบสานวิธีการแปรรูปอาหารที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่เป็นเพียงแค่การสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ แต่ยังเป็นการพัฒนาไปสู่รูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ จึงถือเป็นตัวอย่างในการผสมผสานนวัตกรรมเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถต่อยอดธุรกิจอาหารของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ การถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ผู้ประกอบการเพื่อพัฒนาธุรกิจอาหารนะคะ จึงนับเป็นสิ่งสำคัญ โดยเทคโนโลยีการฉายรังสีนะคะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารในแต่ละภูมิภาคได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล มีความปลอดภัยสูง และช่วยลดการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตอาหารอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวงอวเดินหน้าสู่การสื่อสารเชิงรุก ผู้ช่วยปลัดกระทรวงอว มอบนโยบาย หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยงานด้านอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ย้ำชัด นักสื่อสารองค์กรต้องเป็นผู้กำหนดเรื่องราว การสื่อสารต้องจับต้องได้ และเป็นความหวังของประชาชน ชู เจ็ด กลยุทธ์สื่อสาร อว เป็นหนึ่งเดียว โดยกระทรวงอวนะคะ ก็ได้กำหนดนโยบาย เพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ของประชาคม อว ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างเป็นระบบ โดยแบ่งออกเป็น เจ็ด หัวข้อประกอบด้วย หนึ่ง การสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง โดยจัดตั้งศูนย์ประสานงานประชาสัมพันธ์ อว เพื่อเป็นศูนย์กลางรับส่งข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางด่วน เพื่อความรวดเร็ว ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพในการสื่อสารภายในกระทรวง สอง ทำงานเชิงรุก ตอบสนองรวดเร็ว พัฒนาระบบเฝ้าระวังข่าวสารและประเด็นสังคม พร้อมตอบสนองสถานการณ์สำคัญภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน รวมถึงผลิตเนื้อหาสื่อสารเชิงบวก เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ สาม ยกระดับทักษะบุคคลด้านประชาสัมพันธ์ ผ่านการฝึกอบรมทางด้านดิจิทัล พี อาร์ Storytelling การผลิตคอนเทนต์มัลติมีเดีย และส่งเสริมการใช้เครื่องมือ เอ ไอ และแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสาร สี่ สร้างภาพลักษณ์และแบรนด์ อว ให้เป็นหนึ่งเดียว โดยใช้ข้อความ สี โลโก้ และสโลแกนที่สอดคล้องกัน ถ่ายทอดผลงานและความสำเร็จของหน่วยงาน ให้สอดรับกับนโยบายของกระทรวงอย่างมีเอกลักษณ์ ห้า นำเสนอเนื้อหาที่สร้างสรรค์และเข้าถึงง่าย แปลงเรื่องวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมให้เข้าใจง่าย และเผยแพร่ผ่านหลากหลายแพลตฟอร์ม เพื่อตอบโจทย์ผู้รับสารในยุคปัจจุบัน หก ติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบโดยใช้ข้อมูลเชิงสถิติ เช่น ยอดผู้เข้าถึง และระดับการมีส่วนร่วม และ เจ็ด เปิดพื้นที่การสื่อสารแบบสองทาง ส่งเสริมการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และนำไปปรับปรุงการดำเนินงาน โดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เป็นพื้นที่สร้างความสัมพันธ์กับสังคมอย่างใกล้ชิดค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอวจาก MHESI NEWS ค่ะ